ท่านใดตี้มีอาก๋านมึนงง บ่สดชื่น สมองบ่ปลอดโปร่ง ปวดศีรษะ แล้วก็ปวดไมเกรน ด้วยก๋านใจ๊ใบสะระแหน่นะเจ้า phatta supasit สวัสดีเจ้า ปะกั๋นแหมแล้วเนาะ กับเรื่องราวของสมุนไพร พัดก็จะมียอดยาสมุนไพรไทยมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำเจ้า เพื่อดูแลสุขภาพเนาะ โดยก๋านใจ๊สมุนไพรไทย สมุนไพรในครัวของเฮาเนี่ยเจ้า ในก๋านดูแลยับยั้งแล้วก็ช่วยรักษาร่างกายของเฮาตี้มีโรคภัยเกิดขึ้นเนาะ สำหรับวันนี้นั้น ยอดยาสมุนไพรของเฮาก็คือใบสะระแหน่เจ้า ใบสะระแหน่นั้นมีสรรพคุณทางยาเยอะพอสมควร แต่วันนี้พัดมีอีกหนึ่งสูตรสมุนไพรตี้ช่วยรักษาร่างกาย วันนี้ก็คือท่านใดตี้มีอาก๋านมึนงง บ่สดชื่น สมองบ่ปลอดโปร่ง ช่วยรักษาอาการปวดศีรษะ แล้วก็ปวดไมเกรนได้อย่างดีเจ้า ช่วยให้สมองปลอดโปร่งเนาะ โล่งคอแบบนี้เจ้า ด้วยการใช้ใบสะระแหน่นะเจ้า เด็ดมาประมาณห้ายอดเนาะ ห้ายอดยาวสักสามข้อมือของเฮาเนี่ยนะเจ้า กับน้ำหนึ่งถ้วยเจ้า ต้มให้เดือดเลย แล้วก็ผสมเกลือเล็กน้อย ใจ๊ดื่มเจ๊าเย็น จะก่อนหรือหลังอาหารก็ได้เจ้าสูตรนี้นะ แต่ให้ดื่มวันละสองครั้งเนาะ เจ๊าเย็น ท่านใดที่มีอาการอย่างที่พัดว่า สูตรนี้ช่วยได้เจ้า ช่วยผ่อนคลายทำให้สมองเฮาโล่งเลย ท่านใดที่มึนๆงงๆ เหมือนกับว่านักหัวนักคอตลอดเวลาเนี่ยเจ้า จะช่วยรักษาได้เจ้า ปวดหัว ปวดไมเกรนเนี่ยเนาะ ลองใช้สมุนไพรนะเจ้า ใบสะระแหน่เนี่ย ช่วยท่านได้เจ้า สมุนไพรไทยๆของเฮาเนี่ยเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า แล้วปะกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กับพัดตัวนะเจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเน้อ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไป ลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า